มาพบกับพ่อเขาอีกแล้วค่ะดิฟินฐานดิเสียดู
Mm.
เนี่ยค่ะ บรรยากาศเดิมอีกแล้วนะคะทุกคน เตรียมมาเตรียมพ่อครัวเตรียม
Mm.
<laughs> อันนี้เป็นกลุ่มของสกีนะคะทุกคนเขามาเล่นสกีกันแต่ มันยังเล่นไม่ได้นะคะทุกคนตอนนี้มันว่ามันไม่ได้ไม่ได้เป็นน้ำแข็งเหมือนบ้านเรานะทุกคน แถวบ้านเรานู่นเป็นน้ำแข็ง น้ำลงเป็นน้ำแข็งค่ะทุกคน แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเรือใหญ่วิ่งมันก็เลยไม่เป็นน้ำแข็งเหมือนบ้านเรานะคะ พวกนักสำรวจสเก็ตน้ำแข็งเขาก็มาเล่นแต่ว่า ตรงนี้มันบ่ได้เป็นน้ำแข็งนะคะมันเป็นแต่ว่าตรงมองมุมมุม มองมุมมุมค่ะเป็นน้ำแข็งแต่ลงเล่นไม่ได้นะทุกคน ลงเล่นไม่ได้แต่สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนบ่ได้พ้อกันหลายมื้อแล้วค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle by Tong Sao Sakon นะคะทุกคนไม่ได้พ้อกันหลายวันแล้วไม่ได้ออกจากบ้านเพราะว่าอากาศมันไม่ดี วันนี้แดดออกก็เลยพ่อใหญ่ก็เลยชวนออกนะคะ สู้หลันมันมอสติกแหวก มุมนู้นก็เป็นมุมของนักสเก็ตน้ำแข็งเขา มานั่งดื่มนะคะทุกคนเขาคิดว่าตรงนี้มันจะเล่นได้มันเล่นไม่ได้ค่ะ อยู่บรรยากาศ
Precis, tryck ut dem lite, gör det om det går. För att annars blir de för tjocka.
อ๋อ
För de går ihop sen, vet du.
อ๋อ
Sådär.
เมนูตามใจเมียอีกแล้วทุกคน บรรยากาศ ลมลม
Ser de har åkt skridskor här? Ser du det?
อ๋อ ฟังบรรยากาศด้วยนะทุกคน ลมแรง อ๋อแล้วก็ Men det är ingen fara.
Nej.
กลุ่มสกีนะคะทุกคนเขากำลังจะเดินไปเล่นส เก็ต
Man ser
สเก็ตกัน
man drar fram där ute.
อ๋อ กลุ่มที่เราเห็นเมื่อกี้นะคะทุกคนเขาก็จะเดินไปเล่นสเก็ตน้ำแข็งกันนะทุกคน มากันเยอะเลย กลุ่มใหญ่ กลุ่มใหญ่เลยนะทุกคน Fin is.
Ja, det är fin is att åka på.
นะคะทุกคน
De många hindren i Stelvio-störtloppet i Daniel Hemetsberger som är åkare nummer fyra i backen. Vi har pratat mycket om formkurva och som har, tycker jag, jag såg i alla fall på mörk, men han har gjort bra på världscupen nyligen och Ryan Cox amerikanare och jag tror på honom.
เสร็จแล้วจ้าหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่
Min bror ska ju tävla idag, störtloppet i Bormio, så jag är lite nervös. Så jag hoppas att det kommer gå bra för honom.
อืม กด
Ja, pappa är på plats i Bormio och han ska kommentera. Ja, så han, han är där.
Kommer han hit sen eller?
Mums.
Jag vet inte, jag
อืม
hoppas det. Men,
Tuff logistik för honom, ja.
Ja, verkligen. Det är mycket nu. Får se.
Om du får möjlighet att skicka en hälsning till brorsan Nils, då, vad, vad vill du säga till honom?
Bonne chance, Nils. <laughs> Lycka till!
Ja, det var ju naturligtvis Estelle Alphonse som kommer att köra storslalom och kanske slalom för Sverige senare under de olympiska spelen. Vi såg fransmannen Maxence Musaton misslyckas med att löper nästa åkare då Nils Alphonse. Sen är det dags för de allra vassaste.
Med kameravinkeln liksom snett mot boet. Men nu har Sverige också tagit in sin coach här då
Mums.
för att få lite Andreas Prytz då som
อืม
Jag häller upp det till dig.
นะ
Just nu så ligger en svensk två till och med svenska poängledare i O S, men det är ytterligare två, fyra, sex, det senare i den skiljeomgång som kommer att avgöra det här. Men jag ser
ผู้คนออกมาเยอะเลยนะคะ
Nu på högersidan för att få den att
บรรยากาศ
Målsnörsborden nere där redan tar bort den här
โอเคนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมจ้า
en, två
สุดท้ายนี้ก็ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆปังๆทุกคนนะคะทุกคน
Men det kan maximalt bli
กลับมาแล้วกลุ่มสเก็ตน้ำแข็งเพราะว่ามันไม่มีน้ำแข็งค่ะทุกคน เพราะมันไม่เป็นน้ำแข็ง
Då den sista schweiziska stenen
Åker till Ersviken ขากลับก็เลยชวนพ่อใหญ่ แวะมาดู ตรงที่เราเคยก่อไฟค่ะทุกคนดูผู้คนมาเล่นสเก็ตน้ำแข็งตรงนี้เยอะมาก ที่แรกพ่อใหญ่บอกว่าตรงนี้หิมะมันจะคุมเล่นไม่ได้พะซานกลุ่มที่เราเห็นกำลังมา ถ้ามองงานแอนได้แล้วส
Jo.
นานมากเราไม่ได้มาตรงนี้ทุกคนอุ้ยเห็นไหม เป็นน้ำแข็งแล้ว อีส
Ja.
คนเยอะค่ะ คนเล่นเยอะ
Det är ingen fin is.
นะ
Det är ingen fin is.
ผู้กลุ่มที่พวกเราเห็นนะทุกคน
Det är skridskoseglare där borta, ser du?
หลายคน อ๋อ ผู้คนออกมาเล่นเยอะเลยเห็นไหมปุ่นนะค่ะซูมให้ดูก่อน คนออกมาเล่นสเก็ตน้ำแข็งเยอะเลย อยู่บ้านเรา เขาเกลียดให้เล่นหรือยังไม่รู้ ไม่ได้ลงไปดูอืม Du kan prova med barn. Barn hon vill prova åka.
Ja, men åh jäklar vad vatten det är som har runnit här.
อ๋อ
Så kolla.
อ๋อ พามาชมคนเล่นสเก็ตน้ำแข็งนะคะทุกคน ออกมาเล่นกันเยอะเลย เห็นบ่อ เป็นทะเลแล้ว น้ำแข็งแล้ว
Där är ett stort gäng på andra sidan.
อ๋อ Kanske är det de som vi träffar.
Nej, de flesta, de flesta verkar ju ha gått tillbaka.
Är det? อืมแม่คนมาเล่นสเก็ตน้ำแข็งทุกคน น่าสนุกกับเขาจังเลย แต่เรากลัว เสื้อน้ำแข็ง กลุ่มนู้นกลางๆหน่อยคนเยอะกลุ่มใหญ่ อ๋อ där borta. Kanske det är de som vi träffar dem. Som vi sitter och äter. Kanske det är de. Oh.
Men de gick, hade, vände ju och gick tillbaka och så fikade de igen. Och så, de, åk, de går inte tillbaka tror jag inte.
Är bara två. Nej, vi ser bara två, tre stycken som går tillbaka. กลุ่มใหญ่เห็นไหมกลุ่มใหญ่ๆพูดโอ้ผู้คนออกมาเยอะเลยเดินสเก็ตน้ำแข็ง โชคดีจังเลยวันนี้มาเจอคนเล่นสเก็ตน้ำแข็ง Det är länge sedan det som det isen ligger på.
Ja.
Förra året var ingen.
Nej, precis.
Mm. Men det kanske det är mitt, det är fin is.
Den är nog bättre lite längre ut, skulle jag tro i alla fall.
Ja.
Det verkar ju som att det går rätt så lätt att åka.
พยายามลงไปเบิ่ง Det är bra. Hej!
Hej, hej.
พ่อใหญ่ถ่ายให้กันนะคันไปเชื่อพิมพ์แม่เชื่อฟิล์มพ่อแม่ <laughs> Här är fin is.
Mm.
ครั้งแรก ตรงนี้ไม่ได้มานานแหมไม่มันไม่เป็นน้ำแข็งนานแล้วใช่ไหม
Backa.
เออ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 
Oj, oj, oj. Simma, simma.
Ska simma?
Ja.
Nej, det går inte.
Går det inte? Det är lite trögt.
Jag kan ta. มาอีกแก๊งแล้ว น่าสนุกกับเขาจังเลยทุกคน
Liksom dovare ljud, tjockare is. Det blir, blir det högt ljud, wii, sådär, då ska man <laughs> passa sig noga.
อ๋อ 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 โอเค โอ้ขอแม่ข่อยสตาร์ทเครื่อง เสียดายฉากว่าหันนี่เป็นกลุ่มเข้ามากันเป็นกลุ่มนะคะทุกคน เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่ม อืม Det låter ju
Ja, det är härligt ljud.
ฟังเสียงนะคะคนฟังเสียงฟังเสียง อ๋อ อ๋อได้มองนะคอม olika olika platser nu เดี๋ยวจะให้พ่อใหญ่กับลูกมาเล่น <coughs> แล้วค่อยจะเป็นคนถ่ายคลิปบอนเลียได้อีหมอรอน
Mm.
มันก็ขั้นทออุดให้เน็ตอีหมอรอน คอมดีด
Ja.